สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่รักคุณมากจนไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาไปได้เลย ค่ะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้ มาดูนะคะว่ามีราศีหรือว่านักษัตรใดบ้างที่เกี่ยวข้อง ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ราศีเมถุน ราศีกุม นักษัตรมะโรง นักษัตรชวด ราศีพิจิก นักษัตรกระต่าย นักษัตรจอ นักษัตรฉลู นักษัตรแมว คุณหรือเขาอาจจะเลี้ยงแมวได้นะคะ ราศีกัน นักษัตรกุล นักษัตรวอก ค่ะมาดูกันนะคะว่าใครนะคะที่รักคุณมากนะคะจนไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาไปได้เลยนะคะ คิดถึงแต่คุณนะไม่ว่าจะทำอะไรนะ เป็นไวเวอร์ซ่าได้สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะที่นึกถึงรู้สึกถึงใครบางคนที่ไม่สามารถนำออกจากความคิดความรู้สึกของคุณไปได้นะคะ เพราะว่าคุณรักเขามากนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ ราชินีไม้นะคะ ราชินีดาบ สิบเหรียญ ราชาดาบ เด็กถ้วย พลังงานนะคะ เขากับคุณนะคะมีความเป็นคู่กันนะคะ คุณและเขามีความตรงไปตรงมาเหมือนกันนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ ชัดเจน เขาก็อาจจะเป็นคนที่ชัดเจนด้วยเหมือนกันนะคะ ตรงไปตรงมาพูดตรง รักความยุติธรรม ทำอะไรชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ คุณทั้งคู่มีความเหมือนกัน เด็ดขาด เด็ดเดี่ยว แต่ว่าดูเหมือนฝ่ายชายนะคะ เป็น King of Swords ถ้า คุณเป็นฝ่ายหญิง เขาเป็นฝ่ายชาย ตอนนี้ฝ่ายชายกำลังคิดถึงคุณอยู่ ถ้าคุณเป็นฝ่ายหญิง เขาเป็นฝ่ายชาย ตอนนี้ฝ่ายชายนะคะกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ดูแววตาและสีหน้าของเขานะคะ รู้สึกว่าเหมือน มีความคิดถึงไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้นะคะ ในช่วงเวลานี้ เขา เขามองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ มีเสน่ห์ มี sex appeal สูงนะคะ คุณอาจจะรูปร่างดี หน้าตาดี มีเสน่ห์ คำพูด คำจาในการพูดของคุณนะคะ เป็น เป็นเสน่ห์ที่ทำให้ใครๆก็อยากจะเข้าหาคุณนะคะ เป็นคนที่วางตัวดี ทำงานเก่ง มีความฉลาดนะคะ เขา เขาคนนี้นะคะอยากจะมาเริ่มต้นความรักความรู้สึกดีกับคุณ เขาคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะในบางท่าน เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงนะ สิบเหรียญนะคะ เป็นคนที่มีฐานะดี มีความมั่นคง มั่งคั่ง เขาเป็นคนที่เนี๊ยบนะคะ เนี๊ยบในการแต่งตัวนะ ทำอะไรก็คือเสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะนะคะ ดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร Nine of Swords Page of Wands Six of Swords แปดถ้วย Two of Cups ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะอาจจะมีการ move on กันไป หรือว่าเดินหันหลังให้กันไป คุณหรือเขาอาจจะเดินหันหลังจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณและเขา หันหลังกันไป คุณไม่ได้ติดต่อเขา เขาไม่ได้ติดต่อคุณนะ เขาคนนี้ยังคงแอบส่องแอบมองคุณอยู่ ยังคงเฝ้ามอง เฝ้าดูคุณอยู่ มี passion นะคะ มีแรงปรารถนากับคุณ เพราะว่าในใจเขาอาจจะตกตะกอนทางความคิดของเขาแล้วก็ได้นะคะว่า เขารักคุณ เขาอาจจะเพิ่งรู้ใจตัวเองเมื่อคุณได้เดินหันหลังจากความสัมพันธ์นี้ไป หรือ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่เปิดใจในความรู้สึกของเขาหรือไม่แน่ใจในความรู้สึกของเขาก็ได้นะคะ แต่ช่วงเวลานี้เขาชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองแล้วว่าเขารักคุณนะคะ อยากจะอยู่เคียงข้างคุณ อยากจะไปไหนมาไหนกับคุณ หากคุณและเขามีอุปสรรคและความยากลำบากเกิดขึ้น เขาก็อยากจะผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปพร้อมกับคุณนะคะ หรือว่าผ่านเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกัน มีความทะเลาะกันหรือขัดแย้งกัน เขาอยากจะมาเคลียร์ปัญหากับคุณ แล้วก็ผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไป เขาพร้อมที่จะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ เดินหน้าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ดูนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไร The Fool แปดเหรียญ Nine of Swords The Chariot สิบเหรียญ เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่รักอิสระนะคะ ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยว มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ไปเที่ยวท่องเที่ยวหรือว่าทำงานได้นะคะ ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ เขาเป็นคนที่ขยันตั้งใจทำงานนะคะ หรือในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาอยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาอาจจะอยู่ต่างประเทศต่างแดนกับคุณได้ คุณและเขามีความต่างกันได้นะคะ ด้านเชื้อชาติได้ ศาสนา ขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม สีผิว หรือว่าอายุได้นะคะ เขาอยากจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เหมือนเขารู้แน่ชัดแล้วนะคะ ว่าเขาต้องการความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่าไม่อยากจะสูญเสียคุณไปนะคะ เขาต้องการที่อยากจะได้คุณนะคะ มาเป็นสิบเหรียญนะคะ หรือว่าอยากจะได้คุณมาเป็นครอบครัวกับเขานะคะ มีความมั่นคงร่วมกับคุณ เพราะว่าเขารู้ชัดนะคะ หรือว่าแน่ใจในตัวเองแล้วนะคะ ว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวด้วย อยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร เสน่ห์ดึงดูด งอกเงย ได้รับส่วนบุญ ต้องเลือก รุนแรง แรงคู แถมสองใบนะคะ เด็กดี คุณนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ คุณมีแรงดึงดูดให้เขาได้หลงไหลหลงรักนะคะ ตกหลุม ตกหลุมรักคุณนะคะ เสน่ห์ของคุณนะไป ดึงดูดหัวใจของเขานะคะ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะ ไม่ว่าจะส่องคุณตามโลกออนไลน์ได้นะคะ หรือว่าอาจจะส่องคุณตาม ที่ทำงานเดียวกัน เขาก็อาจจะแอบอยู่หลังเสานะคะ มองคุณอยู่นะคะ เขาอาจจะส่องคุณแล้วเขาก็เห็นว่าคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ อาจจะมีการกรวดน้ำใต้ต้นไม้ได้ หรือว่ามีการทำบุญแล้วก็มีการอุทิศบุญกุศลนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีผู้คนเข้าหาเขามากมายนะคะ แต่ว่าเขาได้ตัดสินใจแล้วนะคะว่าเขาจะเลือกคุณนะคะ เพราะว่าคุณคือคนที่ทำให้หัวใจเขาเต้นแรงนะคะ มีความรู้สึกที่รุนแรงต่อตัวของเขานะคะ เขาอาจจะเมื่ออยู่ใกล้คุณแล้ว หรือว่าได้เห็นคุณทำให้ไม่เป็นตัวของตัวเองได้ หรือว่าหัวใจเต้นแรงกว่าปกตินะคะ มีความผิดปกติเกิดขึ้นในการ ใน ในการเต้นของหัวใจนะคะ เพราะว่าคุณคือคนพิเศษของเขานะคะ เขาคนนี้ อยากจะเป็นเด็กดีนะคะ กับคุณ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นเด็กดื้อก็ได้นะคะ แต่ช่วงเวลานี้เขาจะกลับมาเป็นเด็กดีของคุณนะคะ หรือเขาคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้ เขาอาจจะมีการอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มาดูนะคะว่าไพ่ ไพ่สุขีอยากจะบอกอะไรนะคะ เป็นที่รู้จัก มีขวัญกำลังใจ บริวารช่วยเหลือ กล้าหาญ ความฝัน เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ตามโลกออนไลน์ได้นะคะ แอบส่องไปก็มีการหึงมีความหวงคุณไปนะคะ เวลามีคนมาคอมเมนต์คุณ หรือมีคนมากดหัวใจให้คุณนะคะ เขามีขวัญกำลังใจหรือว่าหัวใจของเขานะผลิบานนะคะ มีความสุขมีความรักเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เขาอยากจะดูแลคุณนะคะ อยากจะอยู่เคียงข้างกับคุณ เขาและคุณอาจจะเป็น soul connect กันได้ มีการฝันถึงกัน รู้สึกถึงกันนะคะ หรือว่าติดต่อสื่อกัน ติดต่อหากันทางโทรจิตได้นะ หาก มีหากคุณและเขาเป็น soul connect นะคะ หรือว่าเป็น twin flame นะคะ เขากำลังที่จะรวบรวมความกล้า รวบรวมพลังในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มาดูฟังใจของเขานะ รู้สึกยังไงกับคุณอยู่ จักรยานสีแดง แค่มี คานที ยิ้มสู้ เรื่องระหว่างทาง เขาคนนี้นะคะ อาจจะตอนนี้ก็คือหันหลังให้กับคุณไป ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันแล้วนะคะ แต่ว่าระหว่างทางที่เขาเดินไป เขายังคงนำคุณไปด้วย ยังคงมีคุณอยู่ในความคิดความรู้สึกของเขาเสมอนะคะ ตามหัวข้อของเรานะที่ ใครที่รักคุณมากไม่สามารถลืมคุณได้นะคะ ในทุกช่วงเวลาที่เขาไปจากคุณนะคะ ไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป่าแซกโซโฟนได้นะคะ เล่นดนตรีนะคะ มีอารมณ์ที่สุนทรีนะคะ เขาแค่มีนะคะ เขารักคุณนะ แค่มีคุณอยู่ข้างๆ เขาก็รู้สึกสบายใจ รู้สึกอุ่นใจนะคะ คานทีเขาอาจจะเป็นคนที่มีความรักความรู้สึกดีที่จะมอบให้กับคุณ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนใส่แว่นได้นะคะ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารพูดคุยมาหาคุณนะคะ แปดไม้ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มาดูไพ่มีเธอนะอยากบอกอะไร พร้อมปะทะ มีส่วนร่วม สมบูรณ์พร้อม เก็บ เก็บตัว รอบคอบ แรงดึงดูด คุณและเขานะคะ คุณมีแรงดึงดูดนะคะ คุณมีแรงดึงดูดให้เขารู้สึกหลงไหล รู้สึกตกหลุมรักคุณนะคะ เขาอยากจะเข้าหาคุณ แต่เขาก็รู้ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เก็บตัว ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมนะคะ ชอบอยู่คนเดียวได้ บางท่านอาจจะเป็น introvert ได้นะคะ อยู่ตัวคนเดียว ชอบศึกษาหาความรู้ เป็นคนที่ไม่ค่อยไปไหนมาไหนพร้อมกับเพื่อนฝูงได้นะคะ เขาเลยจะต้องรู้สึกว่าจะต้องวางแผน ต้องรอบคอบในความรู้สึกในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขากำลังคิดวางแผนที่จะเข้าหาคุณอยู่นะคะ เพราะเขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณสุขสมบูรณ์นะคะ ใช้เวลาร่วมกับคุณนะคะ มีส่วนร่วมในกิจกรรมของคุณ มีส่วนร่วมกับการได้อยู่ใกล้ชิดกับคุณ เขากำลังคิดหาวิธีเข้าหาคุณอยู่ แล้วเขาเมื่อเขาพร้อมนะคะ เขาก็จะพร้อมปะทะนะ พร้อมที่จะมาชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเอง พร้อมที่จะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มาดูนะคะว่าพลังงานบุญพลังงานกุศลของคุณหรือเขานะคะ มีอะไรบ้างนะคะ กตัญญู ปู่เจ้าสมิงพราย ไถ่ชีวิตโคกระบือ วัดมังกรกมลาวาส พระคลังมหาสมบัติ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่กตัญญูรู้บุญคุณนะคะ หรือว่ากตัญญูต่อบิดามารดาได้ หรือว่าผู้มีพระคุณ ปู่เจ้าสมิงพราย คุณหรือเขาอาจจะเคารพบูชา ปู่เจ้าสมิงพรายนะคะ คุณหรือเขาอาจจะมีการไถ่ชีวิตโคกระบือได้นะคะ ร่วมบุญทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ วัดมังกรกมลาวาส อาจจะมีการไปสักการะหรือว่าไปสถานที่วัดมังกรกมลาวาสอยู่บ่อยๆก็ได้นะคะ หรือว่าเคยไปพระคลังมหาสมบัติ คุณหรือเขาอาจจะเคยมีการบูชาหรือว่าไปสักการะท่านได้นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ และพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับนี้สวัสดีค่ะ